เราจะใช้เฉพาะไข่แดงข้างในนะครับ เอาไข่ขาวออกให้หมดนะครับ จะเอาไข่ขาวข้างในไข่แดงข้างในนะครับ สวัสดีครับ พบกันในช่อง PN Beta Farm นะครับ วันนี้ผมจะมา เลี้ยงปลากัดด้วย ไข่แดงต้มสุกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเตรียมไข่นะครับ ไปครับ เราก็จะมีกระชอนที่ช้อนไรแดงนะครับ ดูจะทีหน่อยแล้วก็ไข่ไก่2ฟองนะครับ เราก็เริ่มปอกไข่ก่อนนะครับ เราจะใช้เฉพาะไข่แดงข้างในนะครับ เอาไข่ขาวออกให้หมดนะครับ จะเอาไข่ขาวข้างในไข่แดงข้างในนะครับ ต้องต้มให้สุกนะครับให้ไข่แดง ข้างในสุกนะครับอย่าให้เป็นปานีหรือว่า เป็นน้ำนะครับ แล้วก็เลาะไข่ขาวออก นะครับเอาแต่ไข่แดง มาถึงวิธีการ ก็จะ ขยำนะครับยีให้ ละเอียดนะครับ จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ เราจะเห็นว่า ไข่ที่เรายีไว้ก็จะ เป็นฝุ่นๆนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ฉีก ซอสนะครับ ก็ซื้อมา25 บาทนะครับ เราก็จะเทไข่ใส่นี่ เป็นวิธีการง่ายๆนะครับยามที่เราไม่มีลายแดงนะครับเราก็จะใช้ ไข่แดงต้มสุกนะครับก็ พอช่วยให้ลูกปลา ไม่ร่วงเยอะนะครับ สามารถทดแทนไรแดงได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ เราไปดูวิธีการเลี้ยงกันนะครับ วิธีการเลี้ยงนะครับ เราก็จะฉีกลงไปเลยนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ เพราะว่า จะได้ไม่ผลเสียต่อน้ำน้ำได้ไม่เสียเร็วนะครับ เราจะฉีกลงบ่อเลยนะครับ มันจะประมาณนี้ครับ ก็จากที่ผมลองเลี้ยงดูแล้วนะครับ ก็ได้ผลดีในระดับหนึ่งนะครับ ก็ลูกปลาก็กินได้นะครับ ลูกปลาแรกเกิดก็สามารถกินได้นะครับ ยามที่เราไม่มีไรแดงนะครับ ก็สามารถทดแทนกันได้นะครับ แต่ถ้าให้ได้ผลดีจริงก็ต้องไรแดงนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีครับ หาไม่ได้หรือยังไงก็ต้องไข่แดงต้มสุกนะครับ ให้ลูกปลากินก่อนนะครับ เพื่อกันลูกปลาร่วง กันลูกปลาร่วงเยอะนะครับ ฉีกครับ ให้ได้ตั้งแต่ปลาอายุ 3-4 วันยันลูกปลาเดือนหนึ่งก็ยังกินได้นะครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะประมาณ10 กว่าวันนะครับ ลูกปลาตรงนี้10 วัน เห็นว่าเขาเข้ามากินกันนะครับ เราก็ระวังเรื่องน้ำหน่อยนะครับมาใส่ไม่ต้องเยอะนะครับ ก็จะประมาณนี้นี่เป็นไวท์เทนนิ่งนะครับ สีขาวนะครับ สีขาว อันนี้จะเป็นสีเหลืองนะครับนี่เป็น ปลากัดสีเดียวนะครับ ตรงนี้ อันนี้เราก็ให้กินได้นะครับ เหยาะให้เขากินนะครับ ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ สำหรับลูกปลานะครับ ถ้าเราหาไรแดงไม่ได้ ก็จะช่วยได้บ้างนะครับ ไม่ให้ลูกปลาอดและร่วง เยอะนะครับ เป็น Super Red นะครับคลองนี้ อยู่ข้างล่างนะครับ Super Red เราจะเลี้ยงเฉพาะลูกปลานะครับ ก็วันนี้หาไรแดงไม่ได้นะครับ ฉีกแบบนี้นะครับ เพื่อนๆสนใจวิธีนี้ก็ไปลองใช้กันได้นะครับ จากที่ทดลองใช้มาก็ได้ผลในระดับหนึ่งนะครับ ก็จะฉีกในปริมาณที่ไม่ต้องเยอะนะครับ ครับแล้วนี่ก็วันนี้ผมก็ มา ให้เพื่อนชมวิธีการเลี้ยง ลูกปลาด้วยไข่แดงต้มสุกนะครับ เลี้ยงได้ตั้งแต่อายุ 4 วันเลยนะครับ ก็หากเพื่อนๆขาดไรแดงหรือ หาไรแดงไม่ได้ก็ทดแทนกันได้นะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ หากเพื่อนๆชอบ วิดีโอนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ